ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ วันส่งเสริมวัฒนธรรมสามเมืองใหญ่
ปี๋นี้ครบรอบ 720 ปี๋เมืองเจียงใหม่ สงกรานต์ตี้อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ จะยิ่งใหญ่บ่ก๊านใผ เพราะเฮาเป๋นต้นก๋ำเนิดสงกรานต์วัฒนธรรมล้านนาตี้งดงามตี้สุดในโลก สโลแกนปี๋นี้เฮามีว่า ปี๋ใหม่ปี๋นี้ นุ่งชุดพื้นเมือง บ่ใจ๊น้ำเปลือง เพื่อเมืองเจียงใหม่นะเจ้า ขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยขันน้อยแทนขันใหญ่ เพื่อช่วยกันประหยัดน้ำด้วยนะคะ
สงกรานต์วิถีไทย ร่วมใจประหยัดน้ำ ครั้งแรก ไทย PBS ถ่ายทอดสดให้เย็นฉ่ำใจต่อเนื่อง 2 ชั่วโมงเต็ม จากสามพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 13 เมษายนนี้ เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา อย่าพลาด มาสาดความสุขกันแบบสดๆ ผ่านหน้าจอไทย PBS ที่เดียว